อะไรนะ
ชื่อไว้นะผม
นี่ไอ้แบบไหม นี่แบบเด็กนี่
อืม
เรามาทำอะไรกันที่นี่แก๊งห้าร้อยนะครับผมวันนี้ครบทีมนะผมครบทีม
บุกวัด อ่า แก๊งห้าร้อยบุกวัด
นะ ครบทีมนะผม
เดี๋ยวเราจะเราจะมาเอาธรรมะ
เรามาทำมาด
เราจะมาทำมาอ้าเช้า โอ้โห
โอ้จ่าเอเลย จ่าเอเลย
ป่านสีสว่างไว้เหมือน
จาก
สีสว่าง
นี่ธรรมาสเลยเนี่ย
โอ้โห พี่ดำไม่ธรรมดานะผม
โอ้
ประตูยังไม่เปิดนะกล้องตั้งแล้วนะฮะแสดงว่า
เปิดเพลงเปิดเพลง
อ่าเขาก็ประสบการณ์ พอสมควรครับ
ว่าอะไรอ่ะ
จอดไหนได้ครับ
เมื่อกี้โดนแบล็กเมย์แล้วนะ ใครทำเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
ถอย อืม
มันจะโหลดเสียงมาไว้อยู่ ไว้ใส่เสียงใน ใส่นี่เข้า ใส่เอาเอาเสียงใส่ใส่ให้เขาไว้ คนออกมา
นะครับบุกวัดนะครับบุกวัด
เสือใหญ่เสือใหญ่ พี่ครับนะครับนะดูได้ในคลิปนะครับถ้าบอกจะแล้วดีครับนะถ้าบอกจะแล้วก็ลงคลิปนะครับ
<laughs> นิสัย
เราได้แบล็กเมย์แล้วพี่ครับนะไปดูได้
เออ
TikTok ไอพี่ครับนะ
เนี่ยโท โทรศัพท์พี่ชิดอะเป็นอย่างเงี้ยพี่เปิดมาข้างในเต็มไปหมดเลย
กูเวลาขับรถที่ตาค้างเนี่ย
ผมก็ไม่อยากดูเนี่ยผมก็เลยเปิดดูเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไอ้มืดนั่นแหละ อ่ะเอาตับไปเลยเลย
ยกธรรมาสขึ้นรถนะครับผมเนาะ ไม่ไหนเดี๋ยว ไม่อยากยกขึ้นรถ
ผมตุ๊กกี้ไม่อยู่นะผมก็จะลำบากหน่อยนะฮะ หาเองทำงานเองนะไปลุย
เอ
อ่ะ ไปเลยนะ
โอเคครับ ขึ้นก่อน
เดี๋ยวเอาขาขึ้นก่อน
จะพึ่งเอาขึ้นก่อนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน เอา จากไหนเนี่ยดำ อย่าพาเอาดีมันจะตกดี โอ้
ไอ้ดำเนี่ยเอ้ย กูก็งงกับไอ้ดำว่ะ ดำดำเออเอาโต๊ะลง
เบาเบาเบา
เอามาเอาเองเข้ามาเอาขึ้นเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฝาท้ายก่อน
เปิดฝาท้ายเร็ว
ชิดเลยชิดเลยชิดเลย เปิดหน้าไม่ได้เหรอเปิดท้ายไหมนะ
ชอบท้ายครับผม
วัดวัดวัด เอา
ดีนะ
ดีนะเร็ว
พี่นาทีปิดนะ
ไอ้ที่หันหันข้างนั้นมาเลยวะ
เฮ้ยเธอไม่เอาหมอนลงเอาหมอนปิวเหรอ
หันนั้นมา
เอาหมอนลงไว้ตรงนี้บันไดเทียบนี่ มันมีต้องเอาอีกอันนึงสองตัวนะ
พี่ยกยกขาตรงนั้นหน่อยพี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปปล่อยก่อน
พี่ยกขาตรงนั้นหน่อยพี่
เอา โอเคไป อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยกข้ามยกข้าม ยกข้ามยกข้าม
เออพอดีเลยพอดีเลย
หายตัวนึง
แค่นี้แหละ
ไปไหน ไปไหน
แค่แค่ที่ได้นี่แหละ
ไม่ได้หรอ
อันนี้ไปใส่รถคันนู้นได้ไหม ใส่รถคันนู้นไหมหรือว่าไง
มันจะชนกันพอดีเลย
เอาเชือกรัดเอาเชือกรัดเอาเชือกรัด
จะชนกันพอดีเลย
เอาเอาโน้ตแบ่งนี้ก็ได้มั้ง
ไม่จะชนกันพอดีเลย
เอาจมเอาแล้วแล้วแต่แล้วแต่พูดเลย
ต่อเราวินาที
เอาหมอนด้วยเหรอ
เอาไว้ดิครับให้เพื่อนพิงอ่ะ มีไม่ไร
เดี๋ยวพี่ชีพรับรับของหนัก
ฮะ
รถไหมนั่งดำ
ครับ
อุ้ย
เอา
โอ
ปฏิวัติปฏิวัติไง
้ย เอาขึ้น
เอาด้านไหนขึ้น
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
เอาด้านหน้าขึ้น
หน้าเอาหน้าชนกัน
เอา เออช้างช้างช้าง
สั่งคนสั่ง
อะไรเนี่ย
สั่งคนสั่ง
ยก
เนี่ย น้อยมาถึงวัดแล้ว ไปเสียงแล้วผมไปเสียงมา นี่อะไรนะ
เสียเสียเสีย
นี่นี่ บรรยายหมดทุกอย่าง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจะตัดไหนมึงจะตัดปล่อยลงลงกันเลย
จะไปหาเป็น
ฮ่า
ไม่
โอ้โอ้หัวเราะจนแบบโอ้โอ้แทบหยุดหายใจอ่ะโอ้ โอ้โคตรฮาเลย
ยี่ขับไปมาตั้งปึ้งเลยเฮ้ย ดีไม่งัดพวงมาลัยเมื่อกี้เนี่ย
ไปทำอะไร
มันมันดีไม่งัดพวงมาลัยโอ้โหเห็นเสียงมันมาไง เห็นเสียงแล้วมาไง เห็นเสียงแล้วมันกี้มันมา
นี่
ตึงๆพอนะพี่
นี่ครับผมแก๊งห้าร้อย
เห็นเสียงมันมาไง
นี่ครับสมาชิกวันนี้วันนี้มาครบอันนี้ลงเขาเพิ่งออกมานะครับผมแก๊งห้าร้อย
ไม่ได้ชิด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 มัดอ้อมอย่างงี้ดันไปนั่งเดียว
อ๋ออันนี้อันนี้เอาไปขึ้นเขาเหมือนเดิมไหม ตึงๆก่อนครับมาตึงๆก่อนเอามาตึงนี้ใช่ไหม
ใช่ ต้องต้องดึงนี่ต้องดึงนี่แล้วค่อยอ้อม
อืม
ไม่ต้องแน่นมากนะฮะ
อันไหนที่มัน
พอพอ เรียบร้อยครับภารกิจวันนี้นะฮะภารกิจด่วนนี้ไปสุรินทร์
แค่นั้น ไปทางโน้นเอาดึงไปโยนไปขึ้นไป
คล้องเลยนี่นะคล้องตรงกลาง
กลางหรือหลังเออกลางหรือหลังสุด
กลาง
กลาง
กลางนี่นะ
เออหลังดีกว่า เปลี่ยนใจแล้ว
กลางหลัง
ใช่ครับ
กลางหลัง
หลังหลัง
โอ้โห พวกแก๊งห้าร้อย
แกงเสือใบเลยตอนนี้นะ
ไอ้พวกแก๊งห้าร้อย
เปลี่ยนสิแกงยังนะ
มาเลยปาชนะเลย
เก่งเสียง
โอ้โอ้ย
เดี๋ยวแล้วอย่ามาทำผม
อย่างนั้นเป็นอย่างนี้แหละ อย่างนั้นเป็นอย่างนี้แหละ
อย่าทำค่อยอย่าทำค่อย
เดี๋ยวเราช่วยงานเต็มที่นะครับนะ
ทำแรงๆหน่อย
พูดเยอะจะพอครับ มา เฮ้ย
ถอย
เฮ้ยไอชิดเฮียดิ มัดคอตัวเองแล้ว
เอารถ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ฮะประมาณไหน
ใส่หัวใจให้ด้วยนะครับ
อืมใครเข้ามาก็กดไลค์ด้วยนะครับนะ มาไหนก็ไม่รู้นะ
ประมาณไหนก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
อะไรของเขาเลยไม่ลงมาฟังเลยอะ
เขาจะเป็นกบเสียงมั้ง
เขาต้องเช็คก่อนว่า
ไปตัดเสียงก่อน
เมื่อกี้เข้าไปเต็มหรือเปล่าอ่ะ
ลงไปเลยมึงเชื่อฮะ
ฮะ
คลิปหมื่น
พี่ถ่ายด้วยเหรอเมื่อกี้
ฮากูให้แบ็กเมย์หมดแหละ
ก็ก็นี่ไง แต่ว่ามันไม่มีเสียงอ้าอื้อนะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว มีมีแค่นี้แหละ
อ๋อแล้วก็กด stop ไปเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่ดึงเชือกก่อน
ไอ้มืดเอาดีนะเกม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 ทั้งแก๊งนะเอาดีนะดำ
ให้ทำอะไรไล่เชือกเหรอ
ผมไม่ได้ตัดผมผมแค่นี้แหละแต่ว่าไอ้ตัวเสียงที่แทรกซ้อนมาผมไม่ได้เอาไง ผมก็เลยฟังดูก่อน
ไม่ต้องตัดดอกปล่อยไปเลย
ถ้าไม่ตัดอะปังเชื่อผมดิ
ฟังเด้อ
มาหาเฉย
โอ้ครับผมก็เพียงห้าร้อยเราเรียบร้อยแล้ว
ไอ้มืดแต่คนเดียวอะทะลึ่งเนี่ย
เดินกลับครับผม
ไอ้มืดตัวเดียวอะ
แล้วไฟ ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาพี่โทรศัพท์ผมชาร์จแบตอยู่นาน
หืม
ตะกี้ถ้าถ่ายคลิปมาหากิ้งไงนะ
โอ้ถ้าโอ้ถ้าถ่ายไปโคตรฮะ
เสียงอะไรวะ
หัวเราะหัวเราะจนแบบ
ไม่พี่ในโทรศัพท์
หายใจไม่ออกอ่ะ
ในคลิปมันก็เสียงค่อย
โอ้โห
ผมคัดไม่ทันนะคัดเดี๋ยวมัน
มึงพิมพ์เข้าไปใน
ตั้งอยู่
พิมพ์เข้าไปนี่นะ X N X X นะ
เออถ่ายคลิปอยู่คลิปแบบ โอ้จะบอกเป็นอย่างเดียวเลย
อะไรเนี่ย
X N X X
ชี้เป้าเลย
โอเคนะครับผมนะ แล้วทีนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
เอาถึง